ช่วยหนิงกวงกู้ของจาก Gate Chamber เก่าก็แล้ว หาทางปรึกษากับคนอื่นเพื่อให้เคอฉิงไม่โหมงานก็แล้ว ก็จะเหลืออันสุดท้าย ราตรีสว่างไสวโคมไฟซ่อนแสงเงา แสงสีสันแต่งแต้มท้องนภา แสงสะท้อนแห่งความฝันอันสดใส หยวนร้องแห่งหลีเย่ได้ประดิษฐ์ของประหลาดที่ชื่อว่าโคมเงาขึ้นมา แล้วไปคุยกับเขากันเถอะ เขาอยู่ จากทิศทางแล้วน่าจะเป็นท่าเรือ แต่ว่าว้าวตรงนี้น่าจะง่ายกว่า ไหนมาดูซิว่าหลังจากที่เราต้องไปคอยกู้ของจากพวกโจรล่าสมบัติแล้ว แล้วก็ ประกอบดอกไม้ไฟเล่นแล้ว คนนี้ก็จะให้เราทำอะไรครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแล้วไม่มีเสียงพากย์เหรอ เดี๋ยวอันนี้มันไม่มีเสียงพากย์เหรอเนี่ย ปั๊ม
อืม
มันไม่มี โอเค งั้นเราต้องพากย์ใช่ไหม <coughs> โอ้ยไอเราก็นึกว่ามันจะมีเสียงพากย์ทุกอัน โถเอ้ย ดีนะเล่นเป็นอันสุดท้าย ทุกท่าน เรียกเข้ามา ลองเปิดหูเปิดตา เชิญเข้ามาดูโคมเงากันได้เลย โคมเงาเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยอ่ะ อ้าว สองท่านทางนั้น สนใจโคมเงา สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของฉันไหม เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะ ทำไมหน้าตาเขาดูน่ารักจังวะ เหมือนเบ้าหน้าเขาจะไม่ซ้ำกับ NPC คนอื่นเท่าไหร่ในสายแว่นด้วย ถึงชุดจะซ้ำก็เถอะ แค่หมุนวัตถุที่อยู่ด้านในของโคมเงาไปยังทิศทางที่ถูกต้อง ให้เงาของพวกมันเชื่อมต่อกันก็จะได้เห็นภาพอันน่าทึ่ง อ๋อ ไอต่อเงาอะนะ เหมือนจะเคยเล่นมาแล้วรอบนึงที่แล้วปะ คุ้นๆอยู่ ถ้าคุณสนใจจะลองด้วยตัวเองสักครั้งก็ได้นะ อุปกรณ์อยู่ตรงนี้แล้ว เชิญลองใช้งานได้เลย หวังว่าโคมเงาจะสามารถทำให้คุณได้เห็นภาพที่น่าอัศจรรย์ ฟังดูน่าสนใจมากเลย พวกเราลองไปดูกันเถอะ อ๋อ นี่ไงสั้นๆ ก็เราต้องไขปริศนาโคม3รูป <coughs> อารมณ์แบบว่าเราต้องเล่นเงาอ่ะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนั้นน่าจะอารมณ์แบบเป็นมินิเกมที่เราต้องเอาเงามาต่อกันให้มันเป็นรูปที่เรา แบบยังไงอ่ะถูกกำหนดมาให้แล้วก็ถ้าทำสำเร็จก็จะได้รางวัล ไหนลองดูซิ โคมเงามันอยู่ข้างๆนี่ไม่ต้องว้าไปไหนไกลหรอก นี่ไงนี่ไง ไหนลองเล่นซิ โคมเงา ไหนเล่นดู ในการท้าทายเงามหัศจรรย์คุณสามารถไขปริศนาของโคมที่เกี่ยวข้องได้โดยการปรับเปลี่ยนส่วนประกอบของโคมเงาเพื่อให้ได้แสงเงาของพวกมันประกอบกันเป็นภาพที่สมบูรณ์ เพื่อใช้เมาส์ควบคุมให้คลิกขวาค้างไว้แล้วลากไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อหมุนซึ่งสามารถหมุนได้แม้ในขณะนั้นโคมเงาจะอยู่ในสถานะถูกล็อกก็ตาม เมื่อรูปร่างเงาของโคมเงาใกล้เคียงคำตอบความคืบหน้าในการไขปริศนาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อความคืบหน้าในการไขปริศนาถึง 100% จะไขปริศนาโคมเงาสำเร็จ ก็คือ เราต้องกดค้างเพื่อหมุน แล้วมันไม่บอกเราเหรอว่าเราต้องหมุนเป็นรูปอะไรอ่ะ กดค้างเพื่อลากซ้ายขวา
มันบอกก็ง่ายเลย
อ๋อคือเราต้องหมุนแล้วคิดเอง กดค้างแล้วลากไปซ้ายขวา นี้เราต้องเดาอะดิว่าเรากำลังจะหมุนเป็นรูปอะไรอะใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นเงา Jade Chamber ป่ะ เหมือน Jade Chamber เลย กดค้าง เนี่ยมันเหมือน Jade Chamber หรือเปล่า ไม่น่าใช่ คำตอบมันยังแสดงไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวลองหมุนไปก่อนหมุนไปเรื่อยก่อน แต่ตะเกียบเหมือน Jade Chamber มากเลยนะ เนี่ย เหมือนมากเลย แต่มันยังไม่ได้ คือไงคือถ้าเราหมุนถูกมันจะได้เลยป่ะหรือว่าเราต้องรอให้เวลาหมดอยู่ดี
ถูกได้เลย
หมุนถูกได้เลย แล้วมัน ควรจะเป็นรูปอะไรวะ อ้าวอ๋อผิดด้านไอ้เปรตไอ้เราก็งงไอ้ทำไมมันไม่ได้วะสรุปไม่ใช่ Jade Chamber เป็นกระถางธูปเราหมุนผิดด้านเราไปหมุนด้านนู้นไอ้เวรเอ้ย ไอ้เราก็งงว่าเอ้ยทำไมไม่ได้ อันนี้อะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นเรือ เรือแน่เลยเรือหรือเปล่า หน้าตาเหมือนเรือ อ๋อนี่ไงมันจะมีขีดความคืบหน้าอยู่เห็นละเห็นละ นี่ไงเรือ ใช่จริงด้วย อันนี้น่าจะเป็น อะไรดี เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปดูขีดเลยผมว่าผมดูไอ้นี่เองก่อนดีกว่า ไอ้นี่มันควรจะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ไม่มีความคืบหน้าเลย อันนี้ผมดูรูปไม่ออก มันควรจะเป็นอะไรนี่ ไหนนึกแป๊บ เฮ้ยอันนี้ยากอยู่นะ ยากอยู่ยากอยู่ อันนี้ดูไม่ออกเลยว่าเป็นอะไร มันควรจะเป็น อะไร อ๋อคือมาประมาณนี้ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ น่าจะมุมนี้เหรอ ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ ว้าวไอ้เหี้ยแล้วกูยังไม่รู้นะมันคือว่าวไอ้สัสในเกมก็ไม่เคยให้กูเห็นหน้าตาโหยเวเนยบ้าบอจริงๆไอ้เราก็งงไปดิว่าอะไรวะอ๋อ มันคือว่าวที่จงหลีมันจะพาเราไปชักเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรวะน่ะ ถ้าใครจำเนื้อเรื่องของ quest ไอ้ quest เทพเจ้าตอนสั่งส่งจงหลีได้ จงหลีพาไปชักว่าวเขาก็แบบอ๋อโอเคหมายถึงว่าวนี้ ได้ดิปูได้ดิ อ๋อมันก็ง่ายๆแค่นี้เองเนาะอันไหนลองคุยกับเขาสิ ทุกท่านได้เข้ามาลองเปิดหูเปิดตาเชิญเข้ามาดูโคมเงากันได้เลยอันไหนอยากลองดูสิไม่มีปัญหาหวังว่าโคมเงาอ๋อก็เราเล่นไปแล้ว คือจะไปดูตรงเครื่องนั้นก็ได้หรือจะคุยกับเขาก็ได้ ไม่ต่างกัน อ่ะ part นี้เหมือนจะสั้นๆ ก็น่าจะแค่นี้แหละมั้งเดี๋ยวลองดูซิว่าร้านค้ากิจกรรมมีอะไรบ้างเงาใต้แสงจันทร์ อันนี้เราต้องเก็บ แต้มเหรียญให้ครบ เพื่อรับ skin ของหนิงกวงซึ่งเป็น skin ฟรีที่สวยมาก แล้วก็อันนี้เราต้องเก็บไอ้นี่ให้ครบเพื่อรับตัวละครจากหลีเย่ซึ่งเป็น4ดาว ซึ่งมีให้เลือกครบทุกตัวเลยใช่ครับอันนี้คือครบทุกตัวจริงๆของหลีเย่เพราะว่าเท่าที่นับแล้วไม่ขาดใครเลย คือหลีเย่4ดาวนี่มาครบเลยทั้งหมด8ตัว ถามว่าผมจะเลือกใครอะ เลือกใครมันก็ได้เป็นเศษเกลือเหมือนกันหมดอะ C6 หมดแล้วในเนี้ยหยุนยิงก็ C6 ไปแล้วผมกดตู้เซนเฮอร์เยอะ นะก็เพราะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูแลกของอ๋อนี่ไงเราเล่นพลุ
เอ๊ะ
ฮะอะไรนะ อะไร
เปล่าเนี่ยหรอกเห็นหน้าหยางเฟยแล้วรู้สึกแปลก
ฮะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อน ไหนไม่ลองเล่าให้คนดูเขาฟังหน่อยว่าทำไมถึงรู้สึกแปลกๆความรู้สึกแปลกๆนั้นมันมาจากไหนไหนลองเล่าเลยครับ
ๆเนาะช่างแม่ง
เฮ้ยทำไมกันนะ เสียใจอ่ะ งี้เดี๋ยวผมชงให้แล้วกันระหว่างที่ผมกำลังแลกพลุของคลีครับเอ้ยแลกดอกไม้ไฟของคลีเดี๋ยวชงให้เนาะ คุณป้ามครับวันนี้ตู้การหวีตู้จงหลีเข้าใช่ไหมครับ ใช่ไหมคุณปาม คุณปามพูดกับผมก่อนคุณปาม โอ้ยไม่พูดกับเราเลยงอนเลย
เออ
โอเคครับวันนี้ตู้กาชาเปลี่ยนครับแล้วคุณปั๊มก็กดการหวีไป2ทองใช่ไหมครับ C1 ใช่ไหมครับกดไป C1 แล้วก็จงหลี่คุณปั๊มมีอยู่แล้วก็กดไปอีก2ตัวให้เป็น C2 เพื่อให้กางโล่ให้เพื่อนได้ใช่ไหมครับสรุปว่ากดไป2จงหลี่2การหวี มีการันตีหนึ่ง อีก3ทองนี่หลุดเลยปะ
ไม่รู้
ไม่หลุดใช่ไหมเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะเอาชนะ 50-50 ได้อย่างไม่ยากเลยไอ้หมอนี่มันคนจริงอะเด้ ทำไมมันมีความสามารถมากขนาดนั้น โอเคเขากดจงหลี่เขาไม่หลุดเลท กดกันหวีก็ไม่หลุดเลท3ทองไม่หลุดเลทเลย สรุปว่ารวมกัน4ทอง สีทองนี้ได้อย่างเฟยมากี่ตัวนะฮะ
ตัวหนึ่ง
โอ้ สุดยอดจริง นี่ครับ เข้าใจเหตุผลแล้ว เราก็และเรื่องเล่าแสนเศร้าก็จบกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในช่วง phase 2และ phase 3ของเทศกาลอันแสนงดงามของหลี่เย่นี้นะครับตอนนี้เมืองก็จะสวยอย่างนี้ไปสักพักใหญ่ๆจนกว่ามันจะหมด patch นะก็ตามนั้นครับเดี๋ยวเรามา ตามในเรื่องเก็บข้าวเก็บของของหนิงกวงแล้วก็ตามในเรื่องการ ตาม ไล่ปรึกษาคนอื่นเพื่อห้ามไม่ให้หน่อแมวคนนี้โหมงานหนักจนเกินไปกันต่อในวันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ใครที่ตั้งใจมาดูหรือว่าผ่านมาดูก็ตามนะถ้าหากว่าดูแล้วชอบใจดูแล้วประทับใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมก็ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ